สำหรับคนเป็นริดสีดวงเนี่ยเราก็มีความเชื่อผิดๆเนื่องจากเราอยากจะหายนะครับ ความเชื่อแรกคือการใช้น้ำสวนเข้าไปเพื่อรักษาริดสีดวงอันนี้ไม่จริงนะครับ เวลาเราสวนเข้าไปน้ำมันต้องมีอุปกรณ์เสียบก้นเข้าไปพอเสียบก้นเสร็จบางครั้งมันทำให้เกิดการอักเสบนะครับของตัวริดสีดวงหรือการบาดเจ็บบริเวณเนื้อเยื่อบุรอบๆถ้าเราสวนรุนแรงเนี่ยก็จะทำให้เกิดริดสีดวงเนี่ยอุดตันโดยเฉพาะตัวริดสีดวงภายนอกนะครับ สำหรับการแช่น้ำอุ่นเนี่ยมันช่วยในแง่ของการคลายตัวของกล้ามเนื้อหูรูดแล้วก็ช่วยระบบไหลเวียนบริเวณริดสีดวงทำให้มันยุบบวมลงได้แต่ว่าการแช่น้ำแข็งเนี่ยตัวน้ำแข็งเนี่ยมันลดอาการปวดเนื่องจากมันชาแต่ว่าพอหมดความเย็นตรงนั้นเนี่ยมันก็ไม่ได้ช่วยให้ดีขึ้นนะครับผมคิดว่าถ้าจะแช่ก็แช่น้ำอุ่นดีกว่าน้ำแข็ง ทำได้เฉพาะริดสีดวงภายในนะครับเพราะว่าถ้าเป็นภายนอกเนี่ยดันยังไงมันไม่เข้าแล้วก็มันเจ็บเพราะว่ามันอยู่ด้านนอกการที่เราดันริดสีดวงภายในกลับเข้าไปเนี่ยมันจะช่วยลดอาการบวมเพราะว่าถ้ามันออกมาแล้วมันค้างอยู่เนี่ยมันจะทำให้ริดสีดวงที่มันยื่นออกมาเนี่ยโดนกล้ามเนื้อหูรูดเนี่ยรัดไว้แล้วมันก็จะทำให้ยิ่งบวมมากขึ้นควรจะดันกลับครับ สำหรับตัวริดสีดวงถ้ามีก้อนยื่นออกมาแล้วดันไม่เข้าเนี่ยควรจะบีบให้มันแตกไหมก็ไม่ควรทำนะครับเพราะว่าการที่เราบีบให้มันแตกเนี่ยมันจะทำให้เกิดการบาดเจ็บของตัวริดสีดวงและยิ่งทำให้เกิดการบวมมากขึ้น การใช้ขี้ผึ้งป้ายเนี่ยก็นอกจากจะช่วยลดอาการอักเสบบริเวณนั้นแล้วเนี่ยก็จะทำให้ตัวขี้ผึ้งเนี่ยจะเป็นสารตัวเคลือบทำให้เวลาเราขับถ่ายเนี่ยมันจะไม่เกิดการครูดหรือการบาดเจ็บบริเวณก้นมากก็จะทำให้ตัวริดสีดวงเนี่ยยุบบวมลงแต่ว่าถ้าเกิดเราใช้ไปแล้วเนี่ยสักอาทิตย์หนึ่งแล้วมันแย่ลงหรือมันไม่ดีขึ้นควรจะมาหาแพทย์เพราะว่ามันอาจจะไม่ใช่โรคริดสีดวงแล้วครับมันอาจจะเป็นโรคอื่นที่ผสมผสานกันอยู่ข้างใน ส่วนใหญ่คนที่เป็นริดสีดวงเนี่ยบางคนก็อายไม่ค่อยมาหาหมอโดยเฉพาะกลุ่มที่เป็นผู้หญิงอายุน้อยนะครับสามารถซื้อยาทานเองเบื้องต้นได้เบื้องต้นเนี่ยก็แนะนำแค่อาทิตย์เดียวนะครับปัญหาเดียวของริดสีดวงคือมันมีโรคอื่นด้วยไม่ใช่โรคริดสีดวงอย่างเดียวนะครับไม่ว่าจะเป็นแผลขอบทวารนะครับหรือฝีคัณฑสูตรนะครับตัวนี้เนี่ยไม่ได้รักษาได้ด้วยยานะครับถ้าหนึ่งอาทิตย์แล้วเนี่ยรู้สึกว่ายังเลือดมันยังออกอยู่หรือไม่ก็ยังมีก้อนยื่นอยู่ควรจะมาพบแพทย์นะครับเพื่อจะแยกโรคอื่นนอกจากตัวริดสีดวงมันอาจจะไม่ใช่ริดสีดวงก็ได้ โรคริดสีดวงเนี่ยมันเป็นโรคที่ไม่ร้ายแรงนะครับแต่เราจะมั่นใจได้ยังไงว่ามันเป็นโรคริดสีดวงนะครับเพราะว่าบางครั้งเนี่ยมันเป็นโรคอื่นที่ไม่ใช่โรคริดสีดวงก็ได้เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรจะมาตรวจเพื่อวินิจฉัยในเบื้องต้นก่อนนะครับ